สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ระบบผู้จัดการมันทั่วประเทศครับ สวัสดี ไปยังว่าที่ผู้นำนะครับ ทุกหม่องทุกบอนเด้อทั่วประเทศนะครับ แล้วก็สวัสดีไปยังพระอาจารย์เขตตันปิงด้วยครับ ต้นนี้ยังหน่อยนะ ลงบอก วันนี้ก็เกษตรวันนะครับระบบผู้จัดการมัน ว่าที่ผู้นำกลุ่มปลูกมันสำปะหลัง อำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นนะครับพาพี่น้องมาตรวจสุขภาพมันแปดเดือนกว่าๆนะครับ อันนี้ต้น หญ้าเครือพี่น้องหญ้าเถา เป็นเครือต้นหมูต้นหมานะครับพี่น้อง เดี๋ยวถอนออกก่อนอึบ นี่สิบห้ามา พี่น้องมาเบิ้ง หัวนะครับอายุ แปดเดือนกว่าๆนะครับว่าเขาสีใหญ่โตส่ำใด หลังจากที่ผ่าแรงมาแล้วห้าเดือนหกเดือนพี่น้องเนาะ ระยะการแตกโอ้โหสุดยอดอลังการเลยพี่น้อง อืม โอ้ ต้นนี้พี่น้อง เออ เบิ่ง พี เค เอ็ม นะครับ โอ้ต้นนี้ โอ้หัวพี่น้องหัวโพดินเลย นะครับ โอ้ นะครับหัวโพดินเลยครับพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวผมคุยพี่น้องมันก่อน ยางมาพอพอดี อุ๊บ โอ้เครือไหล ก็ต้นมูต้นมาไหลโอ้โอ้นี่ โอ้ โอ้โถ ไตไหม เอาพี่น้อง ซ้ำแขนโป่งละซ้ำ ยังล่ะ ซ้ำกระป๋องเบียร์ได้เนาะคุณนะ คุณนะครับ พี่น้อง นี่ หัวหนึ่งโพดินเลยครับนี่ หัวนี้ซ้ำแขนครับนี่ โอ้โหยาวยาวมาผิดเลยครับพี่น้อง อ่ะคลิปนี้อาจสิยาวจังหน่อยครับนำหัวมันก่อน คุยให้เบิ้งจ๋าๆเลยพี่น้องยาวมาพอเลย เออหัวยาว นะครับ ฉีดระบบผู้จัดการมันไปสิบหกครั้งครับ สิบหกครั้งนะครับ โอ้ยาวยาวมาหอด เหมานี้แล้วพี่น้อง ระยะต้นที่เม็ดนะครับ เม็ดหนึ่งนะครับมองนี่ โอ้ยังไปอีก เอา บานเพื่อนกลับขึ้นมา สวนขึ้นมาเลยครับ คุยหมู่นี่ ฝนตก อ่า สองสามมื้อที่แล้วครับเขามีความชื้นผมก็เลยมาคุยเบิ่ง เออว่าตอนแรงๆเขาไปอยู่จังไหนเนาะมันโอ้ โอ้โหพี่น้องเงา นะ หัวล่างก็มีอีกพี่น้องเอา เอา นี่ โอ้โหสุดยอดสุดยอด ป้าโถพี่น้อง เด้อ นะครับผู้ใดกำลัง อ่า ติดตามเกษตรวันอยู่ครับใส่ระบบผู้จัดการมันพี่น้องสิละแปดเดือน อืมแปดเดือนกว่าแล้วพี่น้องเออ ยังอีกจักเดือนละ เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง ยังอีกสี่เดือนนะครับอืมเดี๋ยว เดือนกรกฎามาเก็บกู้กัน นะครับ เพราะว่าปีที่แล้วมันแดงนะครับปลูกสาบนิดนึง โอ้โหขนาดพันมันผสมบูรณ์ได้พี่น้องนี่ เออพันมันหกเดือนมาปลูกนะครับอ้าวถั่วนี่ใหญ่ครับข้างล่างนี่ ที่เห็นนี่สามหัว นะ โอ้ข้างนี้ เอา เอาไว้ที่แค่นี้ก่อนครับอืมเป็นคลิป สั้นๆเนาะ นะครับฝากพี่น้องนะครับเนี่ย บ่ถึงครึ่งนะครับคุยบ่ถึงครึ่งนะครับพี่น้อง เออคุยหน่อยเดียวนะครับสามหัวมันก็ยาวเลยพุ่นอ่ะ หัวครับใหญ่ตุ่มหัวล้านมากเลยกำหัวหมพี่น้องพุ่นนะ อย่างนี้หัวล่างครับนี่ นี่หัวบนสุดเลยนี่โพดินครับ อืม สามหัวนี่ก็คาดว่าได้แล้วสามสี่โลแล้วพี่น้อง เนาะ ยาวครับพุ่นนะพี่น้อง อ่ะฝากพี่น้องที่ติดตามนะครับ อ่าเกษตรวันในช่อง YouTube นำเด้อพี่น้องเด้อเข้าไปเบิ่งกันได้หลายแล้วพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำ นะครับว่าเฮ็ดระบบผู้จัดการมันแล้วใส่ใส่แล้วเห็นผลจริงครับได้จริงนะครับ อ่าแปลงนี้เกษตรวันมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อพี่น้องเดี๋ยวเก็บกู้ผมก็สิมาทำการไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งอีกนะครับสำหรับ อ่าคลิปนี้ก็ ขอลาพี่น้องเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ